เลย
เฮ้ยมึงพาใครมา
เออเฮ้ยใครอะ
เห็นยืนรอรถตู้อยู่เลยหยิบมา
หยิบมึงหยิบมาเลยเหรอ
ซ่อมไหนเนี่ย
ใครเนี่ย คุณครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงคุณ
จำไม่ได้เหรอ
ใครวะ
มันแก้วไง
โอ้โห มันแก้ว
แก้วเอง
มึงนี่นะ
ทำไมจับแก้วแต่งตัวเหมือนเทพีกะหรี่ป่าอย่างนี้ล่ะ
นี่
เป็นยังไงวะไม่เคยเห็น
เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นกะหรี่ป่าด้วยเหรอเนี่ย
มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะให้มันเป็นหุ่นเนี่ย
ใช่นี่มึงต้องช่วยกูสามคนด้วยไม่งั้นพวกกูตายห่ากันหมดเลยรู้เปล่า
เรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องอะไร
คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านมาเนี่ยมึงไม่ต้องทำอะไรมากเลยพระองค์เนี่ยเอามีดฟันคอมึงขาดพวกกูก็แยกย้ายกลับบ้าน
อ๋อแค่นี้เอง
แค่นี้
นิดเดียวเองช่วยกันกัน
ง่าย
ขอฟังเหตุผล
ด้วย อะ
เหตุผลอีกสักรอบ
คือมึงไม่ต้องทำอะไรมากเลยมึงยืนเป็นหุ่นนิ่งๆเดี๋ยวพระองค์ท่านมาเนี่ยเอามีดฟันคอมึงขาดพวกกูก็แยกย้ายกลับบ้าน
อ๋อพอกูตายปุ๊บมึงกลับบ้านเลย
เออ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่ให้ตายหรอกนะเขาพูดเล่น
โอเคยอมทำแทนเพื่อน
เออแค่มึงยืนเป็นหุ่นเขามาดูปุ๊บเขากลับก็จบแล้ว
แน่นะ
เออ
คอยช่วยกูนะ
โพสท่าก่อนต้องซ้อมก่อน
แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
เปล่าจัดตัว
ยืนโพสไว้
มึงต้องยืนเฉยๆนะมึงห้ามขยุกขยิกเลยนะ
ผู้จัดการทีมเลยจัด
นิ่งๆ นี่คิ้วจริงๆเหรอ นึกว่าปิงก่อน
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้
มึงคอยดูให้กูด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูช่วย
จะแต่งทั้งทีผมเผ้ามึงจะไม่ทำให้สวยๆวะ
ทำไมนี่สวยที่สุดแล้ว
โอ้โหแหมเป็นสังกะตังเลย
ช่วยกูนะ
ช่วย
ช่วยได้นะ
เฮ้ยดูพระองค์ท่านสิ
ดูจำ
องค์ท่าน
เอ้ยมึงไปตามมาดิไป
บอกว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
เวลาแล้ว
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าข้า
เวลา
เรียบร้อยแล้วพระเจ้าข้า
เสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
เสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้วพระเจ้าข้า
โอ้ยบอกเสร็จไป
หมดเล่าอยู่ไหนวะ
เสร็จสามเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยมายืนเป็นเพื่อนหน่อยกูกลัว
มึงกลัวอะไรเนี่ยกูก็ไม่กล้ายืนใกล้มึงเหมือนกันเนี่ย
แต่กูยืนอยู่มึงไม่ต้องมึงโพสท่าไว้ดิ
ได้ได้ แหมสั่งจังเลยนะสั่งจังเลยนะ
เองเชื่อกูดิ
องค์ท่านเขาไม่ออก
โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
โพสไว้
ยิ่งราชาร้อนยอกล้อกันปีปน ตอบลองลวงกันเวียนวน ได้คือเกลียดคนมารักนาว่าสุขสำราญโอเราจ๋าได้เราขึ้นมายิ้มหน่อยสิ
เมามาด้วย
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนานอย่าด่วนใจดำทำรำคาญ
ไปตามเพื่อน
ฉันจะแต่งงานกับใครไปแสนเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินดังพื้นเรือนนกดูเป็นเพียงดอกเกลือนให้สุขใจ นี่คือแรงน้ำใจของพวกมนุษย์ นี่คือชุดที่ฉันไม่ร้องไห้
ไม่ต้อง
แต่อยู่กับเธ จนวันตายเราไม่มีใครเสื่อเหมือนเธอ แล้วเล่าจา
มึงว่าเขาจะเห็นว่ากูสวยไหม
สวยที่สุดยืนเฉยๆอย่าพูด
ทำไมต้องตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง
อารมณ์ดีซะด้วย
ฉันมียุงเป็นเพื่อน
เต้นหน้ามีเรื่อง
ฉันมีพื้นดินเหมือนกับพื้นเรือนลบลูกเพื่อนก็เตือนให้สุขใจเป็นหนึ่งแล้วน้ำใจของพวกมนุษย์
เจ้าเต้นหน้าต่อย
สุขฉันให้ร้องไห้
เอาไว้เปรี้ยวไง
กับเธอ จนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอ แล้วเล่าจา
มึงลงไปต้อนรับแต่ไหม
อ้วกไม่ออกเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ อุ้ยพระองค์ อ้วกไม่ออกเกี่ยวอะไรกับอ้วกไม่ออก
เมื่อกี้นี่จะอ้วกจะ
ไอ้กองมาอีกแล้ว
กูไม่ได้อยากจะอาเจียน
โอ๊ยพระองค์เสวยพระกี่กรมแล้วพระเจ้าค่ะ
กูเสียดายของ
นี่กี่กรมแล้วเนี่ยพระองค์
เออ กลมที่สี่แล้ว
โอ้โห
ไข่ขาดแล้วมั้งเนี่ย
มึงหยิบไปให้เมื่อกี้
หมดเวลาแล้ว3 ชั่วโมงแล้วมึงปั้นหุ่นกันเสร็จหรือยัง
อ๋อ เสร็จก่อน3 ชั่วโมงอีกพระเจ้าค่ะ
ไหนพากูไปดูดิ
ไอ้กองพาไปดูพระเจ้าค่ะ
นี่พระเจ้าค่ะ
กูบอกเลยใช่ไหม
ไงเรียน
ถ้าครบ3 ชั่วโมงแล้วมึงปั้นไม่เสร็จเดี๋ยวพวกมึงต้องตายทุกคนเลย
โอ้ยเสร็จแล้วว่า
เราดูความสวยระยะไกลก่อน
ได้3 ชั่วโมงนะมันก็ได้แค่นี้เนี่ยพระองค์ท่านอยู่ทางขวามือพระเจ้าค่ะอยู่ขวามือ
ไหนกูไปดูดิ นะ
เป็นอะไรพระองค์
ไปไหนแล้วไหนอะ
ตาฝาดซะไง
เฉยๆกุสุมากุสุมา
เขากลัวอะไรอ่ะ
มึงยืนเฉยๆนะ
เออดูใกล้ๆดิดูไกล เห็นไม่ชัดว่ะ
นี่นะพาไปดูใกล้ๆขึ้นดีๆมันจะขับระวังลง แหม
ไหน
ดูความสวยระยะใกล้
นี่ลองคำดูก่อนอย่าไปตรงที่มันเละๆอย่าไปจับมากมันเดี๋ยวมันหลุด
อย่าเพิ่ง เฮ้ย
ฮะ
ใครปั้นนะเนี่ย
ช่วยกันปั้นนะพระเจ้าค่ะ
สามคนพระเจ้าค่ะ
ว่ามึงช่วยกันปั้นเหรอ
ช่วยกัน
พระเจ้าค่ะ
ทำไมเอาตีนมาไว้ข้างบนน่ะ
อันนั้นหัว
หน้า
นี่เล็บตีนเนี่ยอยู่
ว้ายอันนั้น
ฮะ
ฟัน
เนี่ย
ปั้นฟันด้วย
เอ้า
ปั้นให้เหมือนเลย
แต่ต้องมองแล้วล่ะ
ทำไม
สัมผัสนี่ หน้าจะคิดว่าเป็นตีน
เรามองเองเรามองเอง
มองความสวย
แต่เขาดูให้ชัดหน่อย
ดูให้ชัดๆเต็มๆเลยอย่าไปแรง
อืม
โอ๊ย
โอ้ยบอกท่าน หุ่นก็เลอะหมด
โอ้โห ไอ้มงไอ้มง ไอ้มงมา
เฮ้ย
ให้มันกินไบโอแลกเข้าไป
ขอให้แข็งแรง
ล้อหน้าบิน
ไอ้นี่นี่พ่อรักมึงเนี่ย
ดูความสวยใกล้ๆเป็นไงบ้าง
โอ้แอ๊กแอ๊กใจเอา
ของปลอม
ไม่เอา
เป็นไงพระเจ้าค่ะ สวยถูกใจพระองค์ท่านหรือเปล่า
ไหนดูดิ
เช็คของ
เออ ปั้นเหมือนกุสุมาเปียบเลย
ไม่เป๊ะไม่ได้หรอกเป็นคำสั่ง
แล้วขอเช็คกันว่าอุ่นมันแข็งแรงแห้งดียัง
โอ้ยแข็งแรงมากคุณเจ้าค่ะ
ไหนลองดูดิ โอ้ ตรงช่วงหัวเนี่ยช่วงนี้เริ่มแข็งแล้ว
กะโหลก เอาเหล็กดามไว้ด้วย
แต่ช่วงนี้ไม่
ยังนิ่มอยู่
นิ่มดีกว่า
มันไม่ถึงแดดใช้เวลามันน้อย
ใช้ลูก
เดี๋ยวระวัง แขนขาดขาขาดมึงตายนะมึงก็จับเข้ามา
เรา อย่าไปแรงดิ
ค่อยๆ
ตัว
อุ้ย
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
นี่อุ้ยโอ้โห
นี่เดี๋ยวต้องจับ
คอม
ทำไมตรงนี้มันยังกว่าที่อื่น
มันเป็นคานเหล็กโอ้คาน
มันเป็นคานพวกท่าน
ฮะ
เหล็ก
มันเป็นคานเหล็กรับน้ำหนัก
เหล็กเหรอ
กระแทกแรงขนาดไหนก็ไม่รู้สึกมึงเฉยๆที่เดี๋ยวเขาจับได้
มึงบอกเจ้าอย่าเคาะเสยสิ
ขอเสย
มันเป็นเหล็กยังไงอ่ะมัน
มันเป็นเหล็กมันเป็นคาน
เอาไว้
คานใครไปคานตรงไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นแบบเป็นค้ำเป็นสมดุลไว้
ให้หุ่นมันยืนได้พี่เจ้าค่ะ
อ๋อมันเลยแข็งอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นคานเคาะแค่ไหนก็ไม่มีสะเทือน
อ๋อ วันหลังมึงเอาเหล็กมา
เฮ้ย
ดามทั้งตัวเลย
อีนี่เพลินติดใจเลย
แล้วมี กับข้าวกับปลาเปล่าให้กุสุมาเขากิน
ได้เดี๋ยวมอง
ไม่เตรียมไว้วะทำไมต้องให้ถามตลอด
รอสักครู่พุทธเจ้าค่ะเฉยเฉย
เมื่อกี้หายไปไหนมาเนี่ย
ถวายเครื่องเส้นเหรอพระเจ้าค่ะ
กูกินแล้ว
จะป้อนข้าวกุสุมาเขาเนี่ย
ขอแบบดีๆนะ
เพราะว่ากินเครื่องเส้นแล้ว
ของดีตลอด
ให้กินข้าวก่อนตายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หิวข้าว
แบบนักโทษ
อะไรวะทำไมเตรียมนานจังเลย กุสุมา
เมื่อกี้หุ่นบอกว่าหุ่นปวดขี้ด้วยแหละตอนแรก
ถ้าพี่ไม่รักนะ
โอ้โห
พี่ไม่ได้ปั้นหุ่นกุสุมาจริงๆกุสุมาก็รู้ว่าพี่รักกุสุมาแค่ไหน
ฉันก็รู้ว่าเธอรัก
เฮ้ย
อุ้ย ซูชิ
กุสุมาชอบญี่ปุ่น
เฮ้ย เห็นยัง
มาแล้ว
อันนี้ผัดระเบิดผัดระเบิด
เร็ว
มีพันระเบิดมีมะม่วงเบามีลูกชิ้นปลา
มะม่วงเบา
มีพริกเกลือมีซูชิ
โอ้
ลักษณะนี้ต้องเปิดจากด้วยซูชิพวกท่าน โอ้ยนี่รส
ซูชิต้องกินกับน้ำพริก
ซูชิจิ้มน้ำพริก
ก็เดี๋ยวชิมซูชิก่อนน้ำพริกตาม
ต้องเดี๋ยวมองฉันถือไอ้ถือให้พวกท่านนี้เปิดให้พวกเอาซูชิป้อนก่อน
มึงไม่เอาของหนักๆมาวะ
เออนะ
กุสุมา
มึงเอามะม่วงเบามาทำไม
กุสุมา พี่รักกุสุมานะพี่ไม่เคยป้อนข้าวกุสุมาเลยไหนๆวันนี้ก็พี่ขอป้อนหน่อยกัน
กินปลาดิบเลย
นะจ๊ะ กุสุมา
กินก่อนกินก่อนแล้วตาย
อ้าปาก
วางแผนกันมาแล้ว
อาปาก
นิดนึง
กินก่อนแล้วตาย
วางแผนกันมาแล้ว
กุสุมาอ้าปากสิเนี่ยป้อนข้าวเนี่ย
กินกินไปจะได้จบ
นิดเดียวอ้าปาก
เฮ้ย
น้อย
เดี๋ยวตายกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวคนจับได้
ๆอ้าปากเลย
โฉด
อ้าปาก
โอ้ยแซลมอนแซลมอนไปแล้ว
อันนี้ซอสแต่กุสุมาชอบ
ตอนตามทีหลัง
โอ้โหโซยุ
อร่อย
กินไปนะ
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวไป
ขึ้นเสียดายของซูชิ
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น
แพงด้วย
อย่าคาย
กินให้หมด
เฮ้ยไอ้วอมเพื่อนจะอ้วก ไอ้วอมเพื่อนจะอ้วก
กินให้หมด
มาจิ้ม
มันไม่ค่อยออก
ของอร่อยอร่อย
ไม่ออกออกไม่ออกยังออกแล้ว
เอาของดีๆคายทำไม โอ้
โอ้โหสาหร่าย
สาหร่าย
มึงคายชูปิเหรอเนี่ย
มึง ซูชิ โอ้โหเมื่อกี้ที่ไหนมาเนี่ย
กูมาจูอะไรจะมาจูล่ะ
มึงกินให้เคยตัวแล้วขึ้นสมองเลยเนี่ย
ไม่เคยไม่รู้จัก
อันนี้อะไรอ่ะ
มะม่วงหนัก
มะม่วงเบา
มา
อ๋อ
ก็ไปเอาเม็ดออกมันก็เลยเบาดิ
มันเป็นนิพันธ์ของเขา
เป็นแว่นเลยเนี่ยเอา
กินยังไงอ่ะ
ก็ใส่ปาก
เป็นไง เฮ้ยกินก่อน
เคี้ยวเลยจ้ะ
เคี้ยวเคี้ยว
นี่พงท่านเคี้ยวไปเลยจ้ะ
แล้วพระองค์ท่านไม่ปอกเปลือกให้กุสุมาแล้วพี่ค่ะ
ไข่มะม่วงเบาเขาไม่กิน
เดี๋ยวกูปอกให้
ก็ต้องปอกเปลือกด้วยเหรอ เออ ไม่เอาที่มึงปอกมาให้กิน
กุสุมากินก่อน กุสุมาชอบกินผลไม้
เหรอ
ผลไม้ หลายๆอย่างผสมกัน
อันนี้ปั้นเป็นแบบคนจีนนะตาจะตีๆเลย
กินมะม่วงนะฮะ น้ำพริกเนี่ยก็ต้องกินกับระเบิด
น้ำปลาหวานกินกับผัดระเบิด
น้ำปลาหวานเหรอ
ปลาหวาน
เฮ้ยกินได้ กินได้
กุสุมาชอบกุสุมาชอบ
เหมือนหิวอ่ะเอามะม่วงมาอีกนะ
เฮ้ย ใจเย็นสิพ่อ
วันนี้ใช้ช้อนเลย
ไม่ทันใจหมดท่านที่ว่ากระดกก็ดีนะพวกท่าน
ก็ดีเหมือนกัน
โอ้เยอะไป โอ้โห ไปเลยกุ้งแห้งหมดแล้ว
เฮ้ยเสียของ มึงเกินก็จบไปแล้ว
มีของหวานครบเลยวันนี้ กินได้ทุกอย่างเลยน่ารักมาก
อย่าขย้อนอย่าขย้อนเดี๋ยวจับได้ยิ้ม
จะอ้วก
ยิ้มสู้
เคี้ยวไปเลย
ยิ้มสู้แล้วกลืนเข้าไป
ยิ้มเก็บอาการ
อ้วกออกไหม
เช็ดปากกุสุมาหน่อย เช็ดปากกุสุมาหน่อยเร็ว
ของกินทั้งนั้นนะมึงขายทำไมวะ ยิ้มยิ้ม
เช็ดปาก
ปากเลอะเทอะหมดแล้ว
แหม ไม่เคยทิ้งมุกเลยนะ
ล็อกล็อกล็อก
เตรียมแผนกันมาดีจ้ะ
ไม่เป็นไรคนเดียวเลย
ยิ้ม ยิ้มไว้ยิ้มไว้
จะยกให้คนเดียว ไม่มีเปลี่ยนด้วย
ยาว
พี่ชอบอะกุสุมา รู้ไหมทำไมพี่ถึงชอบกุสุมารู้ไหมจ๊ะ
เป็นไง
น้ำเปล่าหวาน
โอ้โห
เพราะว่า มึงพี่ยังไม่อิ่มหรอก
ใครมานั่งแดกกุสุมาเขาเนี่ยบ้าเนี่ย
เฮ้ย มึงมา เปิดอะไรเนี่ย โถนึกว่าใหญ่
เพราะว่าพี่เนี่ยชอบคิ้ว
กุสุมาไม่ต้องกินแล้วมึงเนี่ย
ไหนไหม คิ้วกุสุมาไหมมัน
มึง
คิ้วเหมือนคันศรพี่ชอบ
ขั้นก่อนตรงไหน
น้อยคนนะที่คิ้วจะสวยอย่างเงี้ยไม่มีหาที่ไหนได้ล่ะไม่มีแล้ว ก็เนี่ยคิ้วนะแล้วมาจมูก
สวย
จมูกนิดนึงกับคิ้วพอดีกันไง
นิดเดียว ยิ้มไว้ยิ้มไว้
พี่เลยชอบ
สวย
รักเลยบอก
ให้โอ้โหของอิ่มนะ
แต่ก็อีกแหละ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
ในสายตาของเธอ เธอเคยมองฉันบ้างหรือเปล่า ทั้งที่ฉันก็รักเธอไม่น้อยกว่าเสมิงยาเลยกุสุมา แต่เธอไม่เคยมองฉันเลยเพราะอะไรอ่ะ ฮะ ความรักที่ฉันให้มันไม่มีค่าพอ ฉันได้เสียใจ ฉันได้อยากควักตาเธอออกมา
เรา
เงียบไม่ต้องร้องเงียบ กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย มึงจะแหกปากทำไมเดี๋ยวก็ตายห่าหมด
น้ำปลาหวาน
ก็มันหวานจะดีแล้วมันไม่เผ็ด
กุสุมา เธอรู้ไหม ว่าพี่รักกุสุมามากแค่ไหนอะ นอกจากคิ้วนะ จมูกเนี่ย
ยิ้มไว้
ปากนิดจมูกหน่อย
ยิ้มสู้
แต่พี่ก็รักกุสุมานะ เพราะว่า
มึงบอกให้เจ้าเขาแบ่งกันชมนะปะ
ทางหน้าตากุสุมามีเสน่ห์มากพี่เลยชอบ
โพสไว้ดิโพสท่าไว้ยิ้มไว้
คนอะไรรูปร่างหน้าตาดูดี มีเสน่ห์มากเลย
เอ๊ะ
เสน่ห์
พี่ชอบนะแต่ถ้าจริงๆอยากจะให้พี่รักแต่ก็อีกแหละ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนิ่งนิ่งนิ่ง
ดูลมหายใจเข้าออกของเธอเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มีแต่สเมิงยา ไม่เคยมีใช่เลย ฉันได้เจ็บใจ
นิ่งนิ่งนิ่ง
อยากจะดึงขนจมูกออก
ช่วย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  เอาเล่าเล่าเล่า
เงียบ
เฮ้ยไปไปไปเฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่จับกูไว้เลย
กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน อยู่ใกล้ๆกูไว้
มึงก็ไม่ต้องอยู่ใกล้กูนักหนาแล้ว
กุสุมา พี่รักกุสุมามากเลยนะ
เกลียดกูมั่งก็ได้
อีกอย่างหนึ่งพี่ชอบเลยพี่ชอบปากกุสุมา เจอปากบนแล้วปากล่างเลยนะ มันเล็กน่ารักพอดีพอดีกับจมูกมันมารับกันมากเลยกุสุมา
เฮ้ย ยิ้มไว้ ของมึงเองอ่ะ
แต่ก็อีกแหละ
แล้วไม่ได้เฉยๆนิ่งไว้กูอยู่
ลิ้นของเธอกุสุมา
เฮ้ยมึงกรอบลิ้นดิ
มันกลับกอกอามูทำเชื่อถือไม่ได้เลย
นี่ไป
ก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้ไงฉันน่ะนะอยากจะดึงลิ้นเธอ
เล่า
กูอยู่เดี๋ยวกูช่วย
โดนแล้ว ไอ้วองโดนแล้ว
เจอลิ้นเข้าไปแล้ว
ไปไหน ไอ้ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห
มึงบอกมันว่าให้มันไปช่วยตัวเอง
โอ้
อันน้ำเกลือล้างหน้า
ไม่ระวังตัวเลยตัวนี้ เฮ้ยยิ้มไว้ยิ้มไว้
ทำเป็นรังเกียจของเพื่อนของฝูง
ไอ้บอล
เล่
เออ ยิ้มไว้ยิ้มไว้
โอ้ย
หมดแล้ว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 
กูยังทนของกูเองไม่ได้
เฮ้ยของเราเอง
เอามีดมา เอาได้เวลาแล้ว
เอามีดมาเอามีดมานี่
ไอ้ลองกองไปไหนวะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ไอ้ก้อง
พระองค์ท่าน
เอาใจเย็นๆนะพุทธเจ้าค่ะ ไอ้ก้องไปไหนมา ไปอาบน้ำมาไง
แม่ซ้ำซ้อน
ขยันลำเลยเนี่ย
ย้อน ยังไม่หมดเลยที่นิ้วเนี่ย
ขนตามึงหลุดแล้วเนี่ย
เคยคิดมาหลอกตัวเรา
เฮ้ย
วันนี้จะฆ่า ให้จบข่าว
ใจเย็นพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ให้ใครเอาอย่างเยี่ยง
นิ่งๆไว้
แล้วชักพระแสง แทงซ้าย
หลบดิหลบหลบ
แล้วพระ ก็ย้ายแทงขวา แต่แทงตรงกลางดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวไข่ถูกผ่าเป็นสี่โอ้
โดนอะไร
เล่นลิเกจริงจัง
ฟันไม่โดนอ่ะ
โดน
ฟันไม่โดนวะ
ขอเดชะ ทรงโปรด ท่านอย่า ถึงโกรธเกลี้ยวกล่อด อย่าสวงใจ